สวัสดีพี่น้องปองปลาทุกคนครับผม นี่พาพี่น้องมาตกปลาสลิดแล้วครับ หลังฝนตกครับมื้อนี้ กลับมาที่นี่น้ำแห้งลงหลายครับ
ยังลงหลาย
น้ำจนเบิดครับเดี๋ยวจะสิเก็บปลาขอนครับบัดนี้ ก็ อาจจะเป็นนัดสุดท้ายนะครับ ของไม้นี่ จะสิได้โตบ่ได้ครับ อาจจะกินยากนะครับน้ำแห้งแล้ว เอามาลุ้นกันครับว่ามันสิได้จักโตบ่บัดนี้น้ำแห้งหลายครับตกปลาขอนครับบัดนี้ตกปลาขอน อืม
ใส่ไปเก่ง
เต็มแล้วครับเป็นปลาเข็งครับ เรียบร้อยครับ เติมสองครับ
โอ้ยพลาดได้ยังวะ
อยู่ ปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่มาอีกแล้วปลาเข็งใหญ่ครับ ตัวใหญ่เลย เรียบร้อย นั่นปากง่ายกักง่ายแหนงว่ากินเบ็ด
ชวนลงปากเลย
อยู่ครับอยู่ โอ้ใส่งามครับตัวนี้ใส่ใหญ่เลย กำลังดี
เฮ้ย
กำลังดีครับตัวนี้ตัวใหญ่งามครับ
ตัวสอง นี่ต้นตกยังไงดีวะ
ใช่
ตัดตัวเดียว ลงเลยหัวลงเลย โอ้โหเอ้ย
อู้
ไปไปถึง
ปลาสลิดใหญ่ เบ็ดง่างเลยอะ
ว่าเบ็ดหน่อยวะ
เบ็ดหางง่างเลยครับตัวใหญ่แห้งตัวนี้ โอ้ย
เบียร์เนาะพี่เบียร์มันจะไปกินปากกา
คือบ่ติดวะ เออ อยู่แล้วพี่น้องวันนี้ สลิดเสือต่อใหญ่เลยบัดนี้ สลิดเสือต่อใหญ่ครับ โอ้ยสวยๆเลยครับสลิดเสือต่อ นี่ย้ายมองไปเลยเนาะครับ น้ำแห้งเบิดมองแล้ว ปลากินยาครับ ย้ายไปเรื่อย ตัวหน่อยนะครับเนาะตัวนี้เราจะปล่อยมันครับ นี่ละบักโบ้เอ้ยบาดนี้
อืม
เอาจนได้ เจอขั้นไม่เศร้า เอาจนได้ครับ ต้องเอาขั้นไม่สาวตกจังหวัด ตัวใหญ่เลยบัดนี้ เอามันมี
นี่ บ่กินเสย
นี่ละ อยู่อีหลี เอาจนได้
บ่กินเสยวะ นี่กูโยนใส่ปากไปแล้วยังบ่กินเลย มันอิ่มบ่วะ
เอามาอีกเดียวพี่น้องน้ำแห้งพอได้โตอยู่ วันตกปลาขอน กินยากคัก เอามาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นัดอำลาหมายหมานครับ ได้มา สิบห้าแต้มครับวานสิบ่ได้เนาะครับปลากินยากน้ำแห้งครับ คนสูบน้ำใส่หน้าน้ำ น้ำแรงเนาะครับฝนบ่ตก ห้องก็สิมาตกเมื่อวานนี้เนาะครับ ตกค่อยๆ น่าจะบ่ได้มาแล้วล่ะครับอาทิตย์หน้าน่าจะเก็บปลาขอน ไม้นี่ไม้มันเก็บปลาขอนได้ครับ เอาวันนี้ก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ